นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชคปูดับน้ำโชคเนาะค่ะ โอ้ยทั้งอ่าบ่สบายทั้งเป็นไข้เป็นหวัด อาจจะเป็นเพราะแผลเนาะค่ะ ไข่ไข่แผล ก็เยอะอยู่เนาะ <laughs> YouTube เพิ่นแฮงบ่ให้โชว์แผลหลายเนาะค่ะ เอ่อ คือแม่ครูต้องบ่พันเนาะค่ะ ถ้าถ้าพันแล้วมันจะ มันมันมันจะบ่มันชื้นเนี่ยไหมค่ะ มันจะบ่แห้งแล้วมันจะบ่หายเร็วเนาะค่ะ แต่เมื่อวานเนี้ยเมื่อวานกับวันเนี้ยปวดนะคะ ตอนนี้ก็เป็นไข้อาจจะเป็นไข้เพราะพิษแผลก็ได้เนาะค่ะ อ่าเมื่อวานนี้รอบๆนี่รอบๆแดงเบิดเลยนะคะ รอบเป็นสีแดง แดงเบิดก็เลย อืม น่าน่าจะเป็นเพราะติดเชื้อหรือเปล่าเนาะแต่ว่าแม่ครูกับเทิงกินยาฆ่าเชื้อเทิงล้างแผลเทิง <laughs> แต่ยังไม่ได้ฉีดยาเนาะค่ะฉีดแต่ยาหลายเมื่อยเมื่อยยาค่ะ ค่ะอ๋อมื้อนี้จะมาขึ้นสูตรของคุณตานะคะ หลักหน่วยหลักสิบเนาะค่ะโอ้ยประทับใจแห้งปานถือแล้วเลยเยี่ยวนี่เอ่อคุณตาส่งให้นี่ปานถือแล้วเนาะค่ะ แต่คุณตาก็จะมีตัวเลขให้เราก็คือแบบว่างวดนี้อาจจะแบบให้ทั้งทั้งแบบเป็นเหมือนกับคล้ายๆเอ่อถ้าสองไม่มาจะเป็นห้าจังเสียเนาะค่ะ ถ้าหนึ่งไม่มาก็จะเป็นศูนย์จังเสียเนาะค่ะ แต่ว่าโตกะลั่นตีนี่คือโตใหญ่ๆเลยค่ะ โตโตที่ข้างล่างบ่ค่อยไปสนบ่ต้องไปสนใจค่ะบ่ต้องไปสนใจสำหรับสูตรของคุณตาเนาะ โอ้ย ค่ะเอ่อสำหรับคน ที่ที่อยากได้อ่ะเบี้ยแก้ของปูเนาะค่ะหรือเอ่อ สร้อยนะคะอาจจะเป็นสร้อยข้อมือเนาะค่ะกับเบี้ยแก้ของปู่ศิลานะคะนี่นะคะ ส่วนกำไลนโมนะคะที่เป็นสีดำนะคะเป็นกำไลสีดำนะคะแม่ครู่อยากใส่อยากใส่อยู่นี่ แต่ว่าเออมันมีแผลเนาะค่ะมันมันเออเพราะว่าข้างนี้แม่ครูใส่ใส่เป็นกำไลของปู่พญานาคเนาะค่ะแม่ครูเลยบ่อยากใส่น้ำกันเอ่อถ้าจะใส่กำไลของปู่ศิลาแม่ครูอยากใส่นี้เนาะจริงๆแล้วกำไลนะเราเราใส่สองเส้นน่ะจะดีนะคะ จะใส่ แม่ครูจะเป็นคนมักติดกำไลเนาะค่ะ เพราะว่าทำอะไรมันจะได้มีกำไรเนาะค่ะมันว่าเขาจะไปเจรจาหรือไปอีหยังกระสร้างเนาะค่ะ มันจะมีเอ่อมันมันจะได้กำไรอะค่ะ ถึงถึงจะพูดกับเอ่อผู้คนเนาะค่ะกะ กะได้กำไรกำไรนั่นคือเป็นการสิ่งดีๆที่เข้ามาหาเราเวลาเข้าไปบอกกับเพื่อนมาจังเสียนเนาะค่ะผู้ใดสนใจกะทักมาได้เนาะค่ะส่วนกำไรเนาะค่ะกำไรนำโชคก็ยังมีอยู่นะคะก็มีอยู่ วันนี้นะคะพระอาจารย์จะเอามาให้นะคะ กำไรนำโชคนี่ก็จะดีนะคะแต่ทุก ทุกทุกอย่างเนาะค่ะก็ผ่านการปลุกเสกมาแล้วนะคะยิ่งเป็นของปู่ศิลานี่เนาะค่ะมีคนคอมเมนต์เข้ามาว่าแม่ครู่ บ่มีแต่ไส้บ่เพิ่นมาเนาะค่ะนี่เบียร์แก้วบ่มีแต่ไส้บ่ค่ะ แม่ครูก็เลยแกะให้ดูค่ะข้างในนะคะข้างในของของปู่ศิลานะคะข้างในตรงนี้เนาะค่ะเพิ่นจะเหมือนกับเคลือบทองเนาะค่ะอาจจะเป็นเปลวทองเนาะค่ะอยู่อยู่ตรง เบี้ยแก้นะคะแต่ข้างในจะมีปลอดสองอันนะคะมีปลอดอยู่สองอันอ่ะค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวมีทรายเนาะค่ะสั้นยังไงกับบ่ได้นี่เนาะค่ะว่ามีทรายดอกเบาเนาะค่ะนี่ บอกคงจะบ่มีทรายสิ แม่ครูก็เลย ทดสอบเลยค่ะทดสอบให้ ลูกศิษย์ลูกหาเมืองเนาะค่ะเพราะว่า เราการันตีได้เลยว่าเฮาบ่ได้เป็นแบบว่าไปเอาที่ จังไดล่ะค่ะคือไปมาบูชาอยากจะขอบอกเด้อค่ะ อยากขอบอกว่า แค่ภาพปู่ แค่แค่ภาพเอ่อ ปู่ศิลานี่ค่ะ ก็ยังสิหายากเลยเนาะค่ะถ้าบ่ไปไอ้นี่เอาก็คือภาพนี้ก็ยังผ่านการปลูกเสกเนาะค่ะของของปูนี่แผ่นหนึ่งเนี่ยเนี่ยแผ่นเดียวนี่สิบบาทพูนเนี่ยค่ะแผ่นเดียวนี่คือสิบบาทเลยนะแม่ครูก็ยังยังได้ให้นะคะข้างหลังก็จะมี คำบูชาหรือว่าคำสวดเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครูแม่ครูก็บ่ได้สวดจ้าเทียอ๋อ นะโมอุ โม นะโม วิตูเยเป็นเป็นเอ่อเป็นคาถาเรียกเงินเรียกทรัพย์เนาะค่ะเป็นคาถาเรียกเงินเรียกทรัพย์อันนี้แม่ครูรู้อยู่เนาะค่ะกะเอ่อ อยู่อยู่ในนี้นะคะจะอยู่ในนี้ อย่าว่าแต่อันนี้เนาะค่ะผู้ใดได้ภาพของปู่นี่ก็ถือว่าดีมากๆแล้วเนาะค่ะถือว่าดีมากๆแต่อันนี้ได้เทิงเบี้ยแก้ได้เทิงฝ้ายผูกแขนเพิ่นเอ่อแต่แต่ฝ้ายผูกแขนนี่แม่ครูว่าคือบ่ใส่ให้หลายๆเส้นเนี่ยคือบ่เอายาวๆเนี่ยเนาะค่ะเพิ่นว่าหุ่มข้อมืออยู่ดอกอู้ของแม่ครูเกือบบ่หุ่ม <laughs> เกือบบ่หุ่มเนาะค่ะอันอุ้ยแต่ได้ผูกแขนนี่ก็ได้ยากคือหยังนี่แม่ครูว่าซั่น อันเพิ่นให้มาได้แต่ละอันเท่านั้นล่ะแต่บ่ได้หลายดอกว่าซั่น เอ้าผู้เพิ่นไปนอนเฝ้านั่งเฝ้าเนาะกะตะลิตูนเพิ่นเนาะค่ะ ผู้เฮาอยู่บ้านอยู่ซื่อเฮาก็เอ่อ ขอบอกเลยนะคะว่าบูชาอยู่ที่วัดก็สองร้อยแล้วนะคะสองร้อยแล้วเด้ส่วนเพิ่นสิขี่ค่ารถค่าล่าไปเพิ่นเอาแค่ร้อยก็สองร้อยเก้าเก้านี่ก็ให้เพิ่นเถอะค่ะดีกว่าเฮาเติมน้ำมันไปดีกว่าเฮาอันไอไปนั่งเฝ้าเอาเนาะค่ะยังมีอยู่เด้อค่ะสำหรับเบี้ยแก้แล้วก็เอ่อสร้อยข้อมือของปู่นะคะแต่ว่าสร้อยข้อมือของปู่นี่อย่าขาดเด้อค่ะอย่าขาดของแม่ครูใกล้สิเบิดแล้วแล้วล็อตนี้นะคะล็อตนี้เพิ่นก็บอกว่าแม่ครูอาจจะไม่ได้นะกำไรเนี่ยเนาะค่ะเพราะฉะนั้นผู้ใดเนาะค่ะอยากเก็บไว้เนาะค่ะเป็นที่ระลึกหรือว่าเป็น ความสิริมงคลแก่ของหวงเนาะค่ะก็รีบเก็บไว้เด้อสำหรับกำไรเนาะค่ะเบี้ยแก้นี่ก็ ยากค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนาะค่ะหลายๆหลายๆที่เพิ่นก็ไปเอาเนาะค่ะเอามาให้คนบูชานี่ล่ะมันก็เลยเป็นการแย่งกันเนาะค่ะแต่แม่ครูบ่แย่งกันนำไผดอก <laughs> เพราะแม่ครูมีอันคนรู้จักเนาะค่ะเพิ่นเอามาให้ถึงจะได้เที่ยละหน่อยเนาะค่ะได้เอ่อสิบโตห้าโตหรือว่ายี่สิบโตสามสิบโตสามสิบอันอันนี่ก็โอเคเฮาถ่าได้เนาะค่ะเอ่อเมื่อวานนี่เพิ่นไปแล้วเด้ค่ะเมื่อวานนี่เพิ่นไปแล้วแต่ว่าเอ่อหลวงปู่บ่อยู่เพิ่นว่ามื้อนี้ก็ต้องนอนอีกเพิ่นว่ามื้ออื่นเด้อจังสิมาเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะส่วนกำไรนโมเนาะค่ะกำไรนโมเอ่อเพิ่นฝากมาแล้วเพิ่นว่า เอ่อฝากฝากมาให้แล้วนะเอ่อฝากมากับไอ้พี่น้องพี่น้องกลับมาก่อนแต่ว่าผมต้องนอนเพิ่นว่าผมต้องนอนผมต้องนอนถ้าเอาของเพราะว่าค่ะบ่นอนก็บ่ได้เพิ่นว่าเนาะโดยเฉพาะเบี้ยแก้นี่แหละแต่ตอนนี้เขาบอกเลยว่าต่อไปก็คืออันนี้ขาดแน่นอนเนาะค่ะขาดแน่นอนเพราะฉะนั้นผู้ใดเอ่อ ยังมีนะคะยังมีกำลังที่จะบูชาไว้เอาไว้โลดค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเองนะคะ กำไรของปู่ศิลาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะเบี้ยแก้สองร้อยเก้าสิบเก้านะคะแม่ครู่เหลือเมื่อกี้โตเด้อค่ะเหลือเมื่อกี้โตเพราะฉะนั้นฝ่าวเด้อค่ะฝ่าวเพราะว่า ขนาดคนอยู่บ้านแม่ครูอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะค่ะที่เฮาไปบวงสรวงอยู่กาฬสินธุ์ยังโทรมาจองแม่ครูเนาะค่ะอำเภอคำม่วงจังสี่ก็โทรมาจองขนาดอยู่ใกล้ๆกาฬสินธุ์น่ะอยู่ใกล้ๆปู่น่ะ โอ้ยไปต่อแถวบ่ไหวดอกอ้าวอันพ่ออันหูว่าแม่ครูอ่าหูจักก็สิเอากับแม่ครูนี่ดอกอ่าค่ะสำหรับเซรั่มนะคะเซรั่มก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ อันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะแม่ครูก็ใช้อยู่ตลอดนะคะกะสิได้หน้าสวยๆใสๆคือจังแม่ครูนะคะมันจะลบริ้วรอยนะคะแล้วก็ตีนกาเนาะค่ะอืม <laughs> นี่แหละค่ะยิ้มก็บ่ค่อยเห็นห้าสิบสองแล้วนะคะค่ะเอามาเมืองแม่ครูกับเบาหลายใจห้างแล้วเนาะทุกคนก็จะว่าคือเบาดุถ้าเบาโดนแท้ ก็ให้เบาแน่ค่ะเพราะว่ามันมีอีหยังดีๆก็อยากแบ่งปันนะแม่ค่ะเพราะว่าต่อไปมันสิหายากเนาะค่ะต่อไปอาจจะแพงจังเสียเนาะค่ะเพราะว่าบางที่ก็เก้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้าแล้วนะคะเบี้ยแก้แต่ว่าแม่ครู่เนี่ยอยากเอามาแบ่งปันซื่อๆบ่ได้อีหยังมากมายดอกค่ะเอามาดู ของคุณตาเนาะค่ะ เลขของคุณตานะคะเลขของคุณตา เลขหลักสิบหลักหน่วยหลักหน่วยหลักหน่วยสองและเจ็ดเด่นที่เจ็ดนะคะรองห้านะคะอันห้านี่บ่ต้องเหลียวมึงหลายๆก็ได้แต่ว่า แม่ครู่เหลียวอยู่ดอกเพราะว่ามันมันอยู่ในของปู <laughs> แม่ครู่ก็เลยเหลียวเนาะค่ะแล้ว หลักสิบเนาะค่ะมีเก้ากับหนึ่งเด่นที่เก้าคุณตาบอกฟันไปเยอะๆเลยสองตัวเนี่ยสองตัวนี่เพิ่นว่าผู้ใดเอ่อชอบ อันอันออกกำลังกายไปโหลดเด้อเพิ่นว่าคุณตามั่นใจว่าซั่นแต่ว่าเก้านี่ คือมาตรงกับปูแท้เนาะแต่ว่าปูก็เด่นเจ็ดนะคะแต่ว่าปูบอกว่าเก้าเพิ่นสิไปมึงมาให้เนาะค่ะวันนี้วันนี้วันนี้ก็คงจะ ส่งเอาตัวเลขเนาะค่ะแต่ว่าแม่ครู่ก็ต้องถาน้องแอกเด้เพราะว่าน้องแอกมือนี่เนาะค่ะได้ได้ไป ได้ไปทำพิธีอยู่ที่คำชะโนดเนาะค่ะบ่รู้จะกลับท่านบ่เนาะค่ะพอแม่ครู่ต้องอาศัยน้องเด้อ่าค่ะเอาเด่นๆเนาะค่ะ หลักสิบหนึ่งกับเก้ารองศูนย์นะคะเท่ากับเท่ากับจับจังสี่ก็ได้ค่ะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะค่ะแต่ปกติคือมานำกันดีแถคุณตาเนาะค่ะเก้าสองสองเก้าเนาะค่ะเพิ่นว่าหนึ่งเจ็ดบ่เอาก็ได้ว่าสั่นคุณตานะตัดถิ่มให้เฮาตัวนึงละเด้เออนั่นเพราะฉะนั้นเฮาก็ซื้อเก้าสองสองเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหรือว่าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแต่เพิ่นก็ว่าจังสี่สิบเก้าบ่มีมีแต่เก้าหนึ่งว่าสั่นคุณตาว่าเนาะค่ะเฮาก็จับได้แค่เก้าสองสองเก้า เจ็ดสองสองเจ็ดและเก้าหนึ่งนะคะพอเจ็ดหนึ่งเพิ่นก็ตัดคือกันค่ะ ศูนย์ ศูนย์นะคะแม้แต่ หลานของแม่คู่นะคะหลานของแม่คู่นี่ฝันเนาะค่ะฝันว่า ปู่มาหาปู่ดำมาหาโตบักง่ายเพิ่นว่าโตซ้ำเฮียนนี่แหละเพิ่นฝันติดต่อกันสามคืนติดเนาะค่ะเพิ่นเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพเนาะค่ะเพิ่นจะพูดไทยจักหน่อยเนาะบ่แม่นจักหน่อยละหลายเติบพุ่นละค่ะเพิ่นว่าปู่มาบอกเพิ่นว่าปู่ปู่มาคายลูกแก้วให้สามลูกแต่ปู่บอกว่าเอาไปซ่อนไว้นะเพิ่นว่าจังซี่เนาะอืม แล้วแม่ครู่ก็เลยว่าบ้าคันเอาไปซ่อนนี่ สงสัยสิเป็นที่บ่มีศูนย์บ่แม่ครู่ว่า สิเป็นคือจังปูว่าอีหลีบ่นะแม่ครู่ว่าเนาะค่ะเนาะเอออาจจะไม่มีศูนย์ก็ได้นะคะเพราะว่าปู่เอาปู่ให้อ่าเอ่อ หลานแม่ครูนี่เอาไปซ่อนไว้ เพิ่นบอกว่าเอาไปซ่อนไว้ว่าซั่นเอาเอาจากมาเมืองกันเนาะค่ะว่าศูนย์สีมาบอเนาะค่ะแต่เมื่อคืนนี้ฝันดีมากๆเนาะค่ะฝันดีมากๆเดี๋ยวแม่ครู่จะเล่าความฝันให้ฟังแต่แม่ครู่น่ะเสี่ยงตัวเลขแค่สองตัวเองเด้ค่ะเสี่ยงตัวเลขแค่สองตัวนั่นก็คือกะเจ็ดเก้ากับเก้าหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะเอ่อลองลองเอาไปพิจารณามึงเนาะค่ะเอาแคปหน้าจอ แคปหน้าจอไว้เด้อสำหรับตัวเลขของคุณตาหลักหน่วยหลักสิบค่ะ สูตรของเทวดาหากินได้เบิดปีเพิ่นว่าพ่อแม่เอ่อ เพิ่นเพิ่นบอกแม่ครูจั่งซี้เนาะพ่อแม่เอาให้อ่าปู่ทวดปู่ตาเอาให้นะเพราะว่าอ่าสูตรนี้ คุณตาเนาะค่ะเพิ่นเป็นหมอถ้ำละ ทวดเพิ่นก็เป็นหมอถ้ำคือกันเนาะค่ะจะเป็นสูตรของตัวเลขนะคะเลี้ยงตามาจนเฒ่าซุมื้อนี้ละแต่ แม่ครูเอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะเพิ่นว่าอันเฮาก็บ่ได้ไปเอาอีหยังหลายเอาพ่อได้ให้ลูกหลานไปโรงเรียนเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะแล้วเพิ่นก็ฝากขอบคุณทุกๆคนที่ให้ปัจจัยมาเนาะค่ะพ่อได้อันซื้อปลาทูเพิ่นว่า <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะกับแม่ครูก็โอนให้คุณตาแล้วแล้วเนาะค่ะงวดนี้คุณตาได้คือเอ่อหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาทโอนให้คุณตาเรียบร้อยแล้วค่ะคุณตาดีใจบักคักเนาะค่ะ ได้ซื้อชุดนักเรียนให้อันอันร้านว่าสั่นโทรมาบอกเนาะค่ะโอ้ยจะเป็นแบบนั้นเป็นบุญเป็นคุณว่าสั่นเอาอันผู้ใดให้มาเพิ่นว่าอันเอาแม่ครูจะให้พรนำเพิ่นเด้อเพิ่นว่าผู้ใดให้มาก็ขอให้ได้ได้หลายเพิ่นว่าบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนให้คุณพระคุ้มครองคุณตาว่าเอาให้ร่ำรวยทุกถูทุกคนเด้อที่ส่งปัจจัยมาให้อันคุณตาคุณตาบอกเด้อค่ะเอาสาธุนำกันเนาะค่ะเนาะเอาค่ะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กันเด้อค่ะสูตรของคุณตาแม่นๆนะคะเอา ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเนาะค่ะเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเอ่อคลิปนี้เฮ็ดเฮ็ดเป็นแบบบันเทิงบันเทิงเนาะค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าซีเรียสนะคะค่ะเอาค่ะค่ะผู้ใดสนใจก็ทักแชททักไลน์มานะคะศูนย์ หก สอง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สาม แปด เก้านะคะศูนย์ หก สอง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สาม แปด เก้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ